มาดูเดี๋ยวเราทำการแต่งตัวเป็นน้องบอทก่อนนะครับทำการแต่งตัวเป็นน้องบอทแป๊บนึง นี่นะครับแต่ว่าเราจะใส่แบบ skin สายเติมแน่นๆแบบนี้ไปเลยนะทุกคนครับเนี่ย skin เติมแน่นๆไปเลยผมห้าร้อยผมเพิ่งได้อันใหม่มาด้วยนี่โอเคแล้วก็หมัดหมัดเราไม่ใส่นะครับความเฟี้ยวไอวอไอวอครับไอวอแก้ไอวอแป๊บนึงไอวอขาวแล้วกันทุกคนไอวอนี้ก็ตำนานเหมือนกันนะเนี่ยไปไปไปค่ายทหารดีกว่าค่ายทหารโรนัลโดโรนัลโดเฮ้ยใช่ไหมโรนัลโดใช่ไหมเนี่ยหันหน้ามาสิโอ้ยผมเห็นพี่โดมาเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับล่าสุดอ่ะทุกคนผู้ติดตามหลายสิบล้านแล้วครับผมได้เล่นเกมกับโรนัลโดครับขอไอวอหน่อยพี่ขอขอขอสกาหน่อยครับสกาใช่ไหมนั่นหรืออะไรสกาอู่เก็บเสียงตะโคบสี่โอ้โหใจดีกับผมมากว่ะไปไปละขอบคุณครับพี่โด
พบศัตรูแล้ว
ไหนไหนข้างหน้ามีไอวอตั้งแบบนี้ได้งัดกันแน่นอนนะครับอยู่หลัง airdrop อยู่หลัง airdrop เจอได้ผมอะ หลัง airdrop ก็มีวิ่งไปในบ้านก็มี
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
บนบ้านเพื่อนบนบ้านเพื่อน ร่วงหนึ่งนั่นละจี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  อูกล่องเยอะมากพี่โดพี่โดเจอเจอเจอพี่โดพี่โดพี่โด ร่วงครับไหวป้อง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 นี่ครับผมยิงรถระเบิดวัด นี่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 พี่โดพี่โดตามรถตามรถตามรถ เฮ้ยเจอ โอ้โหผมตั้งให้วอไวว่ะพี่โดพี่โดมา ผมผิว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  ร่วงครับพี่โดไหวจัดตีเราอ่ะดีกีแชมป์ดีกีแชมป์ไงล่ะผลสลิงผมอ่ะ เจอเจอสองตัวสองตัวสองตัว ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ขอผมขอผมขอผมขอล่วงหมดไหวดิมาตัวเดียวขออนุญาตแอกนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตแอกนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตแอกนิดหนึ่งนะครับ skin เติมแต่งเต็มระบบอะครับผมมาเล่นกับพี่โดด้วยไงเจอเจอเจอพี่โดพี่โดเจอเจอ ผมขอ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 ปล่อยผมปล่อยผมตอนตอนนี้ปล่อยผมนะ ครับ ล่วงครับเธอเจอซองกระปอมยาวไป ผมบอกแล้วครับเล่นเวอร์เล่นดีกว่าโทก้อนผมเชียร์ให้เล่นเต็มที่เลยการนี้ภารกิจแต่งบอทแอคของเราก็เสร็จสมบูรณ์นะครับทุกคนบอทแอคของเราเสร็จสมบูรณ์ว่ะเอาเรื่องจัดๆเลยผมอะที่ผมก็คือเอาเรื่องกันมากนะครับ